สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาประจำเดือนพฤศจิกายนค่ะ สมัยก็อยากจะให้แต่ละท่านแต่ละลัคนาราศีได้รับชมรับฟังเอาไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตนะคะ เพราะในเดือนพฤศจิกายนนี้เป็นเดือนที่ดาวใหญ่หลายดวงกำลังเปลี่ยนทิศทางพลังงานค่ะ ไม่ว่าจะเป็นดาวพระเสาร์ดาวพระพฤหัสและก็ดาวพระราหู ดาวใหญ่ๆทั้งนั้นนะคะ มีอิทธิพลต่อแต่ละลัคนาราศีอย่างเด่นชัด เชิญรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีกรกฎค่ะ ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกรกฎประจำเดือนพฤศจิกายน ปี 2568 เป็นช่วงที่การขยับยกย้ายของดวงดาวนั้นมีนัยยะสำคัญอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นดาวพระเสาร์ ดาวพระพฤหัส และดาวพระราหูค่ะ ซึ่งส่งผลต่อดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกรกฎโดยตรงที่ผ่านมานะคะ หลายคนในราศีกรกฎนี้อาจจะรู้สึกเหมือนอยู่ในช่วงที่ต้องแบกภาระค่ะ ไม่ว่าจะเป็นภาระทางด้านการงาน การเงิน ภาระของครอบครัว เหมือนกับว่าคุณเป็นเสาหลัก เหมือนกับว่าคุณจะต้องทำเพื่อคนอื่นมากกว่าทำเพื่อตัวเอง บางคนมีบุตรมีลูกก็ต้องพยายามหาเงินเพื่อที่จะส่งลูกเรียน บางคนมีหนี้สินนะคะ หรือว่ามีคุณพ่อคุณแม่ มีผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านในครอบครัวที่ต้องดูแล ก็ต้องพยายามทำงานต่อสู้กันไปค่ะในจังหวะเดือนพฤศจิกายนปี 2568 คุณจะรู้สึกถึงความเบาลงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาระด้านการงาน ภาระด้านการเงิน หรือแม้แต่เรื่องส่วนตัวของคุณ หลายสิ่งหลายอย่างจะเบามากยิ่งขึ้นค่ะ ถ้าเราจะพิจารณาในมุมของการทำงานนะคะ ในเดือนพฤศจิกายนนี้เป็นเดือนที่มีความก้าวหน้ามากขึ้นค่ะ โดยมากแล้วชาวลัคนาราศีกรกฎท่านใดที่เป็นเจ้าของธุรกิจกิจการ ยิ่งเหนื่อย ยิ่งขยันก็มีโอกาสที่จะได้มาก ยิ่งพยายามมากก็ยิ่งมีเกณฑ์ที่จะสำเร็จสูงค่ะด้วยอิทธิพลของดาวพระพฤหัสที่มาทับเนื้อทับตัวของคุณ ด้วยอิทธิพลของดาวพระพฤหัสที่เป็นมหาอุดในครั้งนี้นะคะ ก็จะยิ่งส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีกรกฎได้รับผลดีจากดาวพระพฤหัสค่ะ ส่งผลดีอย่างมากต่อด้านการงานค่ะ การค้าการขายก็จะมีความคึกคักคล่องตัวมากยิ่งขึ้น ลูกน้องบริวารเพื่อนร่วมงานหรือคนที่เป็นหุ้นส่วนนะคะ ก็จะส่งเสริมดีมีไอเดียใหม่ๆ มีลู่ทางมีแนวทางใหม่ๆ หรืออาจจะเป็นช่วงที่คุณได้ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆเข้ามาขายก็ได้ ซึ่งโดยมากแล้วนะคะก็จะทำให้กิจการการงานของคุณนั้นเริ่มขยับค่ะมีความคึกคักมีความคึกครื้นคุณอาจจะได้รับ feedback จากลูกค้าที่ซื้อสินค้าของคุณไปหรือลูกค้าที่มาใช้บริการที่ร้านของคุณปรากฏว่าโดยรวมแล้วก็ได้รับความประทับใจด้วยกันทั้งนั้นค่ะส่วนชาวลัคนาราศีกรกฎท่านใดที่เป็นพนักงานประจำข้าราชการหรือพนักงานบริษัทนะคะกลับกลายเป็นว่าคุณจะได้รับข่าวดีค่ะอย่างเช่นได้รับโอกาสจากผู้หลักผู้ใหญ่ให้ดูแลโปรเจกต์ใหญ่ของหน่วยงานขององค์กรหรือเป็นช่วงที่คุณนั้นจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือเป็นช่วงที่ผู้หลักผู้ใหญ่ไว้ใจให้คุณจัดการงานต่างๆแทนเขาอย่างนี้เป็นต้นค่ะดูแลในเรื่องที่มันใหญ่ขึ้นดูแลในเรื่องที่มีความสำคัญมากยิ่งขึ้นมันเป็นจังหวะที่ดวงชะตาของคุณจะเฉิดฉายมากในมุมของการทำงานนะคะไม่ว่าชาวลัคนาราศีกรกฎจะได้รับภาระหรือได้รับมอบหมายหน้าที่ให้ทำอะไรขอบอกไว้อย่างหนึ่งค่ะว่าต้องทำให้เต็มที่ต้องทำให้เต็มกำลังต้องทำให้สุดความสามารถอย่างที่สมัยได้เกริ่นไปตั้งแต่ตอนแรกนะว่าก่อนหน้านี้คุณเหมือนเป็นเดอะแบกรับภาระหลายสิ่งหลายอย่างค่ะแต่ในช่วงที่คุณขยันในช่วงที่คุณเหนื่อยหรือแบกรับเหล่านั้นเนี่ยไม่ค่อยมีคนมองเห็นถึงศักยภาพและความสามารถของคุณไม่ค่อยมีคนมองเห็นคุณค่าในตัวคุณแต่ในเดือนพฤศจิกายนนี้กลับกลายเป็นว่าสิ่งที่คุณทำหนักทำเหนื่อยหรือพยายามมาโดยตลอดจะมีคนมองเห็นแล้วค่ะมันเป็นช่วงที่แสงส่องมายังตัวคุณแล้วค่ะทำให้ผู้คนได้รู้จักคุณมากยิ่งขึ้นมีชื่อเสียงในวงการในสายงานของคุณมากยิ่งขึ้นนี่แหละค่ะเป็นสัญญาณดีๆเกี่ยวกับด้านการงานต่อดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะสิ่งที่คุณจะต้องพึงระมัดระวังให้มากเกี่ยวกับด้านการงานนะคะอย่างแรกเลยอย่าใจอ่อนกับคำพูดนะคะเพราะคุณอาจจะถูกชักชวนให้ทำในสิ่งที่เกินกำลังอย่าไปหลงเชื่อใครมากจนเกินไปเพราะคุณนั้นนะคะอาจจะมีเกณฑ์ผิดพลาดหรือตัดสินใจเลือกอะไรผิดก็ได้และอย่าขี้สงสารอย่าเห็นอกเห็นใจคนอื่นมากจนเกินไปเราต้องเอาตัวเราเป็นหลักนะคะชาวลัคนาราศีกรกฎอย่าทำงานจนลืมพักแม้ว่าในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้งานจะเยอะงานจะหนักมีภารกิจหน้าที่ใหม่ๆที่คุณจะต้องรับผิดชอบแต่คุณก็ต้องไม่ลืมที่จะใส่ใจสุขภาพด้วยนะคะ ประการต่อมาค่ะในด้านการเงินการทองกันบ้างค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะการเงินของคุณในเดือนนี้เนี่ยมีความมั่นคงอย่างเห็นได้ชัดเลยนะรายได้ประจำก็ยังอยู่ในเกณฑ์ดีค่ะจุดเด่นของชาวกรกฎก็คือจะมีรายได้เสริมเพิ่มเติมขึ้นมาจะมีรายได้ที่งอกเงยเข้ามาบางคนได้เงินพิเศษนะคะจากงานพิเศษหรือจากการขายของบางคนนะคะก็จะมีรายรับจากสิ่งที่คุณทำควบคู่กันมานานเดือนนี้นะคะดาวพระพฤหัสหนุนให้คุณมีโชค นะไม่ว่าจะเป็นโชคจากการงานโชคจากการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคนะหรือโชคจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนที่มีอำนาจเขาจะช่วยเปิดทางเปิดโอกาสทางด้านการเงินให้กับคุณค่ะอย่างเช่นแนะนำช่องทางดีๆให้กับชาวลัคนาราศีกรกฎช่วยประสานเรื่องนั้นเรื่องนี้ให้ทำให้คุณลดขั้นตอนลดค่าใช้จ่ายไปได้หรืออาจจะมีคนมาช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายของคุณเลยก็ได้นะอย่างที่สมัยได้บอกไปตั้งแต่ตอนต้นคลิปนะคะว่าคุณนั้นเหมือนเป็นเดอะแบกดูแลทั้งเรื่องภาระทางการเงินต่างๆพอมาในเดือนพฤศจิกายนนี้เหมือนมีคนมาช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายมีคนมาช่วยหารมีคนมาช่วยออกมีคนมาช่วยจ่ายให้ประมาณนี้เป็นต้นนะคะสิ่งที่อยากจะฝากเตือนต่อดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกรกฎในเรื่องของเงินเงินทองทองก็คืออย่าพยายามให้ใครยืมเงินนะในช่วงเดือนนี้นะคะโดยเฉพาะเพื่อนหรือคนที่ไม่ได้สนิทกันมากเนี่ยเพราะมีเกณฑ์ที่จะไม่ได้คืนมีเกณฑ์ที่เขาจะทำนิ่งทำเฉยไปเลยหรือเขาอาจจะแบบหนีไปที่อื่นเลยก็ได้บิดพริ้วไปเลยอย่าไปเชื่อคำพูดของคนอื่นมากจนเกินไปนะ และคุณก็ไม่ควรที่จะไปหยิบยืมเงินใครด้วยไม่เหมาะที่จะเป็นหนี้นะคะในเดือนนี้นะมันเหมือนกับว่า ถ้าพอคุณไปหยิบยืมคนอื่นหรือว่าไปเป็นหนี้ไปอะไรอย่างเงี้ยมันจะทำให้หนี้มันลุกลามหรือบานปลายมันอาจจะเป็นทอดๆต่อๆกันไปอีกนะคะอย่าพยายามตัดสินใจใช้เงินก้อนใหญ่ก้อนโตไม่ว่าจะเป็นการใช้จ่ายไปกับรถหรือว่าการใช้จ่ายไปเพราะอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยนะคะอย่าใช้เงินก้อนใหญ่ก้อนโตให้พยายามเก็บเงินสดไว้กับตัวเองจะดีกว่านะคะ ด้านความรักความสัมพันธ์กันบ้างค่ะชาวลัคนาราศีกรกฎคะสำหรับคนที่มีคู่ก่อนเลยนะ ในช่วงที่ผ่านมาอาจจะมีระยะห่างทางใจหรือมีเรื่องให้คุณต้องคิดมากเกี่ยวกับคู่หรือคนรักแต่กลับกลายเป็นว่าในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะคุณจะได้พูดคุยกันมากขึ้นเข้าใจกันมากขึ้นความสัมพันธ์เริ่มมั่นคงขึ้นโดยที่ไม่ต้องพยายามมากจนเกินไปแต่ก็ต้องระมัดระวังการพูดแรงๆอารมณ์ฉุนเฉียวเพราะดาวพระราหูยังส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีกรกฎเก็บอารมณ์ไม่อยู่ในบางจังหวะพยายามพูดด้วยเหตุผลนะคะต้องใช้คำพูดที่อ่อนโยนแล้วคุณก็จะได้ประคับประคองความรักความสัมพันธ์ของคุณไปอีกยาวนานนะคะบางคู่อาจจะได้พูดคุยกันในเรื่องของอนาคตนะเช่นการซื้อบ้านย้ายบ้านย้ายงานหรือเรื่องลูกเป็นต้นค่ะความรักความสัมพันธ์ของคนมีคู่ก็ถือว่าโอเคนะคะลงตัวลงรอยมากยิ่งขึ้นค่ะใครที่เคยทะเลาะกันหรือมีปัญหากันหนักๆมาในช่วงก่อนหน้านี้นะคะในเดือนพฤศจิกายนนี้ก็จะได้เปิดใจคุยกันรับฟังเหตุและผลของกันและกันมากขึ้นด้วยค่ะส่วนชาวลัคนาราศีกรกฎท่านใดที่ยังโสดอยู่นะคะในระยะนี้มันเหมือนกับว่าคุณเปิดใจเร็วเกินไปหรือเปล่าคุณเจอใครที่ถูกใจแล้วคุณก็เปิดรับเขามากเปิดรับเขาเร็วเกินไปหรือเปล่ากลับกลายเป็นว่ายังไม่ได้เช็คสถานะว่าเขาโสดจริงหรือไม่เขาจริงใจกับคุณจริงๆหรือไม่กลับกลายเป็นว่าคุณอาจจะต้องเสียใจในความสัมพันธ์ที่คุณเปิดไปนะคะเพราะฉะนั้นจะต้องดูกันให้ยาวๆดูกันให้ดีๆนะคะในมุมของสุขภาพกันบ้างค่ะชาวลัคนาราศีกรกฎระมัดระวังเรื่องอากาศภูมิแพ้ น้ำมูกเป็นหวัดอย่างเงี้ยค่ะ อากาศแปรปรวนอากาศเปลี่ยนแปลง คุณก็อาจจะมีน้ำมูกเป็นหวัดหรืออ่อนเพลียรู้สึกเหนื่อยง่าย รวมไปถึงไปในสถานที่ที่มันมีฝุ่น ในสถานที่ที่แออัด อันนี้ก็ต้องระมัดระวังเชื้อโรคหรือโรคติดต่อต่างๆด้วยนะคะ ให้ระมัดระวังอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆจากความเผลอไผลค่ะ เช่น ลื่นล้มหกล้มของแหลมของมีคมทิ่มต่ำด้วยค่ะ ก็คร่าวๆประมาณนี้นะคะสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎ ชาวกรกฎคะสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้คุณทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ